สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ สวัสดีทักทายไปยัง ท่านที่กดติดตามนะครับ วันนี้พามาดูเกรดเดอร์ครับ รถเกรดเดอร์ครับ โอ้โห ร้อยสี่สิบ จี อะไร ร้อยสี่สิบ จี <laughs> เรียบกริบ หลังจากกัดถนนแล้วก็ เกตแล้วก็รถบดบดตามตูดครับ แล้วไอ้รถบด เรารถบดซานี่ครับ อ๋อต้องย่ำสองครั้งครับ นี่เกรดเดอร์ครับ น่าจะเลิกงานตอนค่ำๆแล้วมั้งครับเนี่ย ว่านี่ก็จะห้าโมงแล้วยังไม่จอดเลยครับ รถบดแชทครับ แชทเทอร์บิล่า โอ้มีระบบสั่นสะเทือนด้วย ดูใกล้ๆครับท่านผู้ชม แคทเทอร์พิลล่า ซี เอส สิบเอ็ด หนึ่งหนึ่ง ถอยครับถอยถอย ตั้งลำใหม่ครับ ตั้งลำมาจากไกลครับ กลับมาอีกรอบครับ เกรดเดอร์กลับลำแล้วครับ คราวนี้จะปาดทางนี้ครับ เนียนกริบเลยครับฝีมือฝีมือ สุดท้ายด้วยรถบดครับ เก็บงานเรียบๆครับ Caterpillar ซี เอส สิบเอ็ด จี ซี ไม่รู้ว่าถูกหรือผิด <laughs> เอาครับผมท่านผู้ชม เป็นงานทำถนนครับ มา สุดท้ายก็ เก็บงานครับด้วย รถเกรดครับเกรดเดอร์ครับ กำลังมาครับ ไปได้ไปได้ สะเทือนเลยครับ เกรดเดอร์ลูบกลับครับ เรียบเรียบสวยๆเนียนๆครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ มีรถดำด้วยมีรถดำด้วย